สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมอยากจะมาเล่าเรื่องหนึ่งที่ทำให้ผมกลับมานั่งดูบอลไทยแบบติดขอบจออีกครั้ง เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า บางทีฟุตบอลมันก็ไม่ได้มีแค่เรื่องของผลแพ้ชนะ แต่มันคือเรื่องของหัวใจและโอกาส ช่วงนี้ถ้าใครไถหน้าฟีด Facebook หรือ TikTok บ่อยๆ คงไม่มีใครไม่รู้จักกระแส Hashtag หมอนทองฟีเวอร์ใช่ไหมครับ หลายคนสงสัยว่าทำไมเด็กกลุ่มนี้ถึงได้ใจแม่ยกและป้าๆทั้งประเทศ จนถึงขั้นถล่มคอมเมนต์กันทุกแมตช์ วันนี้ผมจะสรุปให้ฟังว่าทำไมผมถึงหลงรักเด็กกลุ่มนี้ไปด้วยคนครับ อย่างแรกเลยนะเพื่อนๆ ที่ผมสัมผัสได้คือความบ้านๆครับ เด็กที่หมอนทองวิทยาคมกลุ่มนี้ เขาไม่ได้ดูหวือหวา ไม่ได้ดูเวอร์วัง หรือพยายามจะดังตามกระแสอะไรเลย แต่สิ่งที่ชนะใจพวกเราคือ ความนอบน้อมครับ ผมเห็นคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า ไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลาน แต่ทำไมหลงรักจัง ซึ่งผมเห็นด้วยมากครับ เพื่อนๆลองดูการวางตัวของน้องๆสิครับ อาจารย์เขาสอนมาดีจริงๆนะ ไปลามาไหว้ มีสัมมาคารวะ นี่แหละคือเสน่ห์ที่ฟุตบอลอาชีพ บางทีก็หาดูได้ยาก แต่น้องๆกลุ่มนี้ทำให้เราเห็นว่า กีฬากับมารยาทมันต้องเดินไปคู่กันครับ และเพื่อนๆรู้ไหมครับว่า กว่าดอกไม้จะบานได้ขนาดนี้ ต้องผ่านแสงสว่างและการดูแลขนาดไหน ผมต้องขอพูดถึงอาจารย์สกลครับ ครูผู้สร้างที่ยอมเหนื่อย ยอมสู้มากับเด็กๆ กว่าจะมีวันนี้ได้มันไม่ง่ายเลย ผมมองว่าเด็กๆ โชคดีมากที่มีโค้ชดี มีครูที่คอยอบรมไม่ให้ออกนอกลู่นอกทาง ครูรักเด็กเหมือนลูก เด็กก็รักครูเหมือนพ่อ มันคือความผูกพันที่มากกว่าแค่มาเตะบอลให้จบๆไป เพื่อนๆลองสังเกตหน้าตานักเตะแต่ละคนสิครับ ทั้งน้องแตงกิ้วปัณวัฒน์น้องเตวรากร นาวเจษดา หรือจะเป็นป้อม ซี พีค และบังนุช ทุกคนไม่ได้มีดีแค่หน้าตาที่หล่อเหลานะครับ แต่แววตาเขามันมีความมุ่งมั่นที่อยากจะตอบแทนคนที่สร้างเขามาจริง ๆ ผมอยากฝากถึงเพื่อนๆทุกคนนะครับว่า ในวันที่กระแสมันกำลังแรงแบบนี้ ผมอยากให้พวกเราช่วยกันเอ็นดู และสนับสนุนน้องๆ ที่ผลงานการเล่นฟุตบอลจริง ๆ อยากให้รักในความพยายามของพวกเขา เพราะวันหนึ่งถ้ากระแสหายไป สิ่งที่จะพาน้องๆ ไปต่อได้คือ ฝีเท้าและวินัยครับ ขอบคุณทั้งพ่อแม่ ครู และสถาบันที่ปั้นเมล็ดพันธุ์กลุ่มนี้ขึ้นมาทำให้ฟุตบอลขาสั้นกลับมามีสีสันอีกครั้ง และทำให้คนรุ่นแม่ๆ ป้าๆ หรือแม้แต่ตัวผมเอง ได้กลับมามีความสุขกับการดูบอลอย่างมีความสุขจริง ๆ สุดท้ายนี้เพื่อนๆล่ะครับ มีนักเตะคนไหนในทีมหมอนทองที่อยู่ในใจบ้าง หรือใครมีเรื่องราวประทับใจตอนที่ไปดูน้องๆ แข่งสนามจริง ลองคอมเมนต์มาแชร์กับผมหน่อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เด็กไทยและฟุตบอลไทยของเราด้วยนะ ส่วนคลิปหน้าผมจะพาไปดูเบื้องหลังทีมไหนอีก รอติดตามนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ